จริตหกทำนายนิสัยสิบสองราศีวันนี้ก็จะมาพูดถึงจริตหกหรืออุปนิสัยหกประการจิตของเราเมื่อได้รับการอบรมจากสิ่งแวดล้อมชนิดใดบ่อยๆบ่อยๆเข้าก็จะไปเสพคุ้นชินกับสิ่งใดบ่อยๆก็จะเกิดความคุ้นเคยเกิดความพึงพอใจในสิ่งนั้นแล้วก็เลยเกาะเกี่ยวพันอยู่กับสิ่งนั้น การที่จิตเนี่ยท่องเที่ยววนเวียนไปตามอารมณ์ประเภทที่จิตนั้นชอบเองเรียกว่าจริตคำว่าจริตก็แปลว่าจิตที่เที่ยวไปเช่นจิตที่เที่ยวไปในทางดีเราก็เรียกว่าสุจริตแต่ถ้าจิตเราเที่ยวไปในทางชั่วก็เรียกว่าทุจริตคำว่าจริตยังแปลได้ว่าความประพฤติกิริยาอาการอีกด้วยนั่นเอง พระพุทธองค์ทรงจำแนกจริตของแต่ละบุคคลไว้เป็นหกประเภทด้วยกันได้แก่ ราคะจริตเป็นพวกชอบโลมเล้ารักสวยรักงามโทสะจริตเป็นคนลักษณะหงุดหงิดรีบร้อนโมหะจริตซึมเศร้าหลงติดวิตกจริตกังวลมากระแวงศรัทธาจริตบูชาในเรื่องของความเชื่อ และพุทธจริต คือฉลาดมีปัญญา ซึ่งดวงดาวในทางโหราศาสตร์ก็จะมีจริตของดาวแต่ละดวงตามหลักธรรมแห่งจริตหกแล้วก็สะท้อนออกมาเป็นอุปนิสัยของคนสิบสองราศีด้วย วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงว่าจริตหกสามารถบ่งบอกลักษณะนิสัยของคนทั้งสิบสองราศีได้ ข้อแรกคือราคะจริตราคะจริตเนี่ยแทนด้วย ดาวพระจันทร์และดาวพระศุกร์ลักษณะดาวผู้ครองราคะจริตเป็นคนที่มีบุคลิกดีมีมาดมีฟอร์มน้ำเสียงนุ่มนวลไพเราะติดในความสวยความงามความหอมความไพเราะความอร่อยความสะอาด ไม่ชอบคิดอะไรให้มากความแต่ช่างจินตนาการที่เพ้อฝันมีเสน่ห์มีอารมณ์ขันแฝงเจ้าเล่ห์ชอบคำหวานลักษณะดังกล่าวจึงเป็นจุดร่วมของจริตของราศีกรกฎราศีพฤษภและราศีตุลซึ่งมีความประณีตอ่อนไหวละเอียดอ่อนช่างสังเกตเก็บข้อมูลเก่งมีบุคลิกหน้าตาที่เป็นที่ชอบและชื่นชมของทุกคนที่เห็นวาจาไพเราะเข้าได้กับทุกคนเก่งในเรื่องของการประสานงานการประชาสัมพันธ์และงานที่ต้องใช้บุคลิกภาพ สอง โทสะจริตหรือดาวพระอังคาร ลักษณะจิตขุ่นเคืองโกรธง่ายโมโหร้ายคาดหวังว่าโลกจะต้องเป็นอย่างที่ตัวเองคิดพูดตรงและแรงชอบตัดสินชี้ถูกชี้ผิดแต่ไม่ชอบให้ใครมาชี้จุดด้อยจุดผิดของตนเจ้าระเบียบเคร่งกฎเกณฑ์แต่งตัวประณีตสะอาดสะอ้าน เชิดหน้าเดินตรงก้าวไว ลักษณะดังกล่าวจึงเป็นจุดร่วมจริตของราศีเมษ ราศีพิจิก ซึ่งทำให้คนสองราศีเนี้ยอุทิศตนในการทุ่มเทให้กับงาน วิริยะอุตสาหะ สู้ชีวิต ตรงต่อเวลา มีความจริงใจต่อผู้อื่น สามารถที่จะพึ่งพาได้ พูดคำไหนก็เป็นคำนั้น ไม่ค่อยโลภ แต่มักใช้สุขภาพค่อนข้างสิ้นเปลือง ก็ควรจะพิจารณาโทษของความเสื่อมโทรมทั้งร่างกาย สร้างวจีกรรม กรรมจากคำพูดสื่อสารได้ง่ายนั่นเอง เพราะเป็นคนชอบพูดตรงไปตรงมา สาม โมหะจริต ดาวพระราหู ลักษณะง่วงซึม เบื่อเซ็ง ดวงตาดูเศร้าซึ้ง พูดเสียงดังกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่กับเรื่องมีสาระจะพูดค่อย พูดเบา นุ่มนวลอ่อนโยน ยิ้มง่าย เป็นเพื่อนที่น่าคบหา อารมณ์ไม่ค่อยเสีย ไม่ค่อยโกรธใคร ไม่สังคมกับใครง่าย ไม่ชอบทำตัวเป็นจุดเด่น บางครั้งจึงขาดจุดหมาย เฉยชา ไร้ความมุ่งมั่น หมกมุ่นเฉพาะเรื่องราวของตัวเอง ไม่สนใจอะไรรอบข้างทั้งสิ้น ขี้เบื่อ ชอบสร้างความแปลกใหม่ให้กับชีวิต เป็นลักษณะจริตของผู้กำเนิดภายใต้ ราศีกุม แต่สำหรับสถิติความเห็น ชาวราศีกุม เป็นราศีที่มีความพิเศษอยู่อีกประการหนึ่งคือ จะมีแทรกวิตกจริต ตามจริตของเจ้าของบ้านเดิมอยู่ด้วย จึงทำให้คนราศีกุมนั้นมีลักษณะของทั้งโมหะจริตและวิตกจริต ผสมผสานแสดงออกมา คือเมื่อคิดและแสดงออกก็จะพูดเก่งชนิดน้ำไหลไฟดับ แต่จะกล้าไม่สุด ทำขู่เล่นใหญ่ แต่ถ้าไม่แน่ใจก็จะลังเลไม่ลังเลที่จะถอย มองโลกในแง่ร้าย ว่าคนอื่นจะเอาเปรียบกลั่นแกล้งเรา คิดว่าตัวเราเองเก่ง อยากรู้อยากเห็นไปทุกเรื่อง ผัดวันประกันพรุ่ง สองลักษณะดังกล่าวจะถูกนำมาใช้อย่างวูบวาบ สลับสับสวิตช์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับอารมณ์และสถานการณ์ในขณะนั้นๆ เป็นหลักใหญ่สำคัญ ดาวที่ครองโมหะจริตอีกหนึ่งดวงคือ ดาวมฤตยู แสดงจริตลักษณะเด่น ตรงที่ไม่มีความแน่นอน ไม่มีความแน่นอน ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซากจำเจ วิตกจริต สี่ ดาวพระเสาร์ คือผู้ที่มีปกตินิสัยหนักไปทางฟุ้งซ่าน คิดเรื่องนี้ที เรื่องนั้นที เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่สามารถที่จะยึดเกาะกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นานๆ คำว่าวิตกแปลว่าการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ หรือการเพ่งจิตสู่ความคิดในเรื่องต่างๆ ไม่ได้หมายความถึงความกังวลใจแต่เพียงอย่างเดียว ดังนั้นวิตกจริตจึงหมายถึงผู้ที่เดี๋ยวยกจิตสู่เรื่องโน้น เดี๋ยวก็มาเรื่องนี้ เป็นลักษณะจริตของผู้กำเนิดภายใต้ ราศีมังกร ซึ่งเป็นผู้อยู่ในโลกของความคิด มองโลกในแบบที่ตัวเองอยากให้เป็น แต่ปฏิเสธมองโลกอย่างที่มันเป็น เป็นคนแบกโลก แบกทุกสิ่ง ใบหน้าจะดูอึมครึม วางตัวแก่กว่าวัย ไม่ค่อยยิ้ม เจ้ากี้เจ้าการ อัตราสูง เป็นนักพูดที่เก่ง เป็นผู้นำหลายวงการ ละเอียดรอบคอบ เห็นความผิดเล็กน้อย ความผิดที่คนอื่นไม่เห็น แต่ข้อเสียก็มีอยู่คือ มองจุดเล็ก ลืมมองภาพใหญ่ รู้และเห็นทุกปัญหา แต่บ่อยครั้งไม่คิดแก้ไข เพราะมักจะคิดไปก่อนว่ามันแก้ไม่ได้ ห้า ศรัทธาจริต จะเป็นลักษณะของดาวพระพุธกับดาวพระเกตุ คือผู้ที่มีปกติลักษณะนิสัยไปทาง เลื่อมใส เบิกบานใจ ยึดมั่นอย่างแรงกล้า ย้ำคิดย้ำพูดในสิ่งที่ตนเองเชื่อถือและศรัทธา มักจะคิดและมองตนเองเป็นคนดี ลักษณะดังกล่าวจึงเป็นจุดร่วมจริตของราศีมิถุนและราศีกัน ซึ่งทำให้คนจริงจังพูดมีหลักการ จิตวิทยาสูง โน้มน้าวเก่ง ดังนั้นทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการพูดการสื่อสารก็จะดีมาก พร้อมที่จะเสียสละเพื่อผู้อื่น ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองและสังคมไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ ข้อควรระวังคือ เป็นผู้มีศรัทธา เลื่อมใสได้ง่าย ซึ่งถ้าเลื่อมใสในสิ่งที่ถูก ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นคุณ แต่ถ้าเลื่อมใสในสิ่งที่ผิด ก็ย่อมเป็นโทษ ถ้าปล่อยให้ความเชื่ออยู่เหนือเหตุผล ก็จะถูกหลอกได้ง่ายๆ ควรศึกษาข้อธรรมะเพื่อใช้ศรัทธาของตนนำไปสู่ปัญญา จึงจะเป็นสิ่งที่ดี หก พุทธิจริต หรือปัญญาจริต เป็นดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสบดี คือผู้ทรงภูมิความรู้หรือครูอาจารย์ เป็นกลุ่มที่ใช้สติปัญญาและความคิดได้อย่างเฉลียวฉลาด ด้วยความไตร่ตรอง เป็นผู้มีปกตินิสัยหนักไปทางชอบคิด พิจารณาเหตุผลอย่างลึกซึ้ง ชอบใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง ไม่เชื่ออะไรโดยไม่มีเหตุผล มองเรื่องต่างๆตามภาพความเป็นจริง ใฝ่เรียนรู้ ช่างสังเกต มีความเมตตาไม่เอาเปรียบคน หน้าตาผ่องใส ตาเป็นประกาย ไม่ทุกข์ง่าย ถึงจะทุกข์ก็รู้จักเวลาในการที่จะปล่อยวาง ลักษณะดังกล่าวจึงเป็นจุดร่วมจริตของราศีสิงห์ ราศีมีน ราศีธนู กลุ่มพุทธิจริตเนี่ยจะเป็นกลุ่มราศีที่มีตรรกะ รู้วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้อง เปิดใจรับข้อเท็จจริง แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วย แต่ก็บ่อยก็กลายเป็นความเฉื่อย พอใจกับชีวิตที่ราบเรียบ สำหรับชาวราศีสิงห์นั้นน่ะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่อยู่ในกลุ่มพุทธิจริต นอกจากจะได้รับผลดีในเรื่องของสติปัญญาของพุทธิจริตแล้ว ยังเป็นพุทธิจริตที่มีความแตกต่างแยกย่อยออกไปคือ จะออกในแนวโทสะพุทธิจริตคือ เพิ่มลักษณะของโทสะจริตเข้ามาด้วย คนราศีสิงห์เนี่ยจึงกลายเป็นราศีที่มีสติปัญญาเป็นเลิศ มีอัตราสูง กลายเป็นผู้มีความเป็นผู้นำ ดวงจิตมีพลังงานมากเกินพอที่จะดึงดูดให้คนคล้อยตามเดินเข้าหา มีพลังสมาธิมุ่งมั่น พัฒนาตัวตนและจิตใจให้มีพลังขับเคลื่อนที่แรงขึ้น พยายามทำประโยชน์ให้กับตนเองและสังคมรอบข้างมากยิ่งขึ้นด้วย จากลักษณะเนี่ย ของจริตทั้งหกก็สามารถที่จะบอกหรือทำนายนิสัยของคนทั้งสิบสองราศีได้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน อยู่ในราศีใดและมีจริตประเภทไหน ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับจริตหก นิสัยของคนทั้งสิบสองราศี